เป็น เขาเรียกว่าเป็น มุสลิม จะเป็นคนเราถ้าว่าเราพูดตามหลักศาสนาเลยเนาะ เรายังจะปล่อยของท่านมาข้างเรานั้นเราต้องไว้ก่อน ผมไว้แกล้งก่อนเรื่องแต่ก็เรื่องนึงแต่จะเป็นเราต้องทำก่อนต้องช่วยก่อน เนาะ ช่วยก่อนเรื่องนี้
คือเราไม่ได้เขียนตรงนั้นไม่ได้เขียนไม่ได้พูดจองตรงนั้นว่าอนุโลมเฉพาะพี่น้องชาวพุทธถ้าเราเขียนตรงนั้นปุ๊บเนี่ย คนที่มาเปิดกิจการที่เป็นชาวพุทธเขาก็มีสิทธิ์จะขายเขามีสิทธิ์จะกินแล้วเดี๋ยวเอาไงแต่เราให้เราเนี่ยคนก็พอเนี่ยเข้าใจรวมกันว่า
รู้กัน
รู้กันว่าพี่น้องโลละมาพี่น้องชาว
กันอันนั้นก็แล้วแต่ เขตที่ไม่มีเลยนี่ก็ถ้าว่าไม่มีก็เรื่องดี แต่ถ้าพี่น้องว่ามีได้ในเขตเป็นแบบนั้นแบบนั้นกัน อีกว่าอีกเรื่องนึง เมื่อทางผมตำบลบางกระทุ่มมันนี่มันมากัด ครู อยู่ในมากัดเด็ก
นั่นตาเลยเล้งกันหรอก เล้งกัน
มันนรกภายใน
เราทำแล้วไปเล้งในตัวแล้วแล้วก็ว่าอะไรมันขัดแย้งใช่ไหมเพราะรายละเอียดมันมากทำไมรายละเอียดไม่ตั้งแต่ว่าทำอาชีพใช่ไหมตั้งแต่อาชีพ
ก็
แล้วก็สังคมอยู่ด้วยกัน
อืม
แล้วก็ศาสนาวัฒนธรรมนี่คือมันจะมีรายละเอียดมันหมดเลยมีรายละเอียดหมดเลยในนั้นนะ
อ่า ตรงนั้นไม่กล้าว่า
อาบแดด ในลักษณะประมาณนั้นที่ว่าเราจินตนาแล้วเนาะจินตนาเล่งถึงมัน แต่ว่าเมื่อว่าหนุ่งสั้น เลยเขาขึ้นมาตรงนี้ถือว่าไม่อ้างอาจารย์เรามองเลยยังเป็นเรื่อง เขาเรียกว่า ยังมองเป็นเรื่อง ปกติ มันเลยเขาขึ้นมาตรงนี้
ไม่ได้คือเรามีกรอบรองรับไว้ เราเหตุผลมันมีอยู่ในตัวนี้ในตัวกรอบนี้ คือเรามีเหตุผลอยู่ แต่พอเรามีเหตุผลพูดพักนี้เราสามารถเล่นไปเขาได้หลายๆอย่าง
อันนี้คือข้อเสนอเนาะ ข้อเสนอ
เขาจะกินตรงไหนแต่ยังว่า
มันเล่น
คนนู้น
ตุกเฉย
ไม่ใช่ไม่
เออว่าเที่ยวไปเที่ยวป่าขวดป่าไรบ้านหลังอาดปะเนียนเราไม่เห็นด้วย
เราขันคนดู
อ๋อนี่คน เอาคนนี่คน
เราที่ขันคนนอก
คือวันนี้ ในขณะเดียวกันเนี่ยเรากันคนนอก
เปิดผ้าฝักพวกมานั่งกินเหล้ามาย่างปลาตรงนี้แกพิษหรือไม่
แกพิจารณา
ใช่ต่อไปไม่รู้แล้วธุรกิจไม่ธุรกิจแต่ว่า
แต่ถ้าว่าเป็นธุรกิจเนี่ยอันนี้ก็เราก็ต้องวางกันอีกอย่างหนึ่ง
ถ้าธุรกิจ
ถ้าธุรกิจลงไปขายหน้าหาดไม่ได้
นี่ก็เกียรติหลาเลยแกบอกว่ากับนาหารของแกกับของโกซินนี่คือมันเชื่อมโยงกันอยู่
อยู่ติดกัน
แกว่าตรงนี้คือแกว่าเป็นของของแกรู้ว่าตรงนั้นน่าว่าเป็นของของร่วงวัดขึ้นไปสักมันเป็นเตสักเท่าเลยแกว่าแกรู้แต่ว่าคือว่าในแต่ว่าแกเปิดกิจการมาแล้วนี่แกต้องมีตรงนั้น
เข้าใจมาจากที่ดินมารดน้ำลงมาริมหาดคือเทน้ำท่วมถึงเราไม่เล่นถึงกฎหมายเจ้าฐานนะเนาะเราไม่เล่นถึงเทเจ้าฐานแต่เราเล่นเรื่องพวกเรานี่ว่าริมหาดไม่ถึงน้ำเทน้ำท่วมถึงแต่ริมหาด
ใช่
ไม่ใช่หน้าหาดไม่ใช่ข้างบนนะเนาะแต่ชายหาดไม่สามารถขายได้
ยัง
จ่ายได้แล้วมันไม่เคยมี
นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง
ยังถ้ากั้งใช่ไหมถ้ากินไปเปรี้ยวเปล่าเปรี้ยวเปล่าคือ